สวัสดีค่ะ ตามต่อเลขน้องแม่ค้าขายไข่เด้อจ้ะเพิ่นให้เฮามาและจ้ะสูตรคำนวณเฮ็ดให้เลขออกแล้วเฮ็ดให้เลยจ้ะแต่ว่าก็เอาไปซิมล่างเบิ่งก่อนเด้อจ้ะได้มาเป็นบนละจ้ะเลขวิ่ง สายวิ่งจับตามองนำกันดีๆเด้อจ้ะจังใดงวดสิมานี่สิให้ถูกหมดทุกคนจ้ะสิเฮ็ดให้คักๆเฮ็ดให้ดีกว่างวดที่แล้วเด้อจ้ะน้องก็มีความมั่นใจให้จังใดก็อย่าลืมจับตามองให้กำลังใจกันไปจ้ะผู้ใดได้โชคได้ลาภนำน้องก็แสดงความยินดีมานำกันเด้อค่ะเด้อน้องเพิ่นก็ถามข่าวอยู่มีผู้ใดได้นำหนูบ่น้อเพิ่นว่า มีแต่ผู้ขอเบอร์โทรตอนที่ว่าอั่นลงเลขให้เบิ่งจ้ะตอนนี้คือมิดแท้น้อมีผู้ใดได้นำบ่เพิ่นว่า มีแต่ผู้ว่าสิให้น้องกินขนมเพิ่นว่าน้องก็อยากรู้ว่ามีผู้ใดสิให้น้องกินขนมบ่เพิ่นก็ถามข่าวมาอยู่เด้อค่ะเด้อจังใดก็ให้คอมเมนต์กันเข้ามาแสดงความยินดีกันเข้ามาจ้ะต่อโชคต่อลาภเข้ามาอีกนางนี่เพิ่นจะเป็นคนชอบคนมีสัจจะจ้ะชอบคนทำจริงเฮ็ดจริงทำจริงเว้าจริงจ้ะงวดนี้แม่พิมพ์ก็ยังเสียใจอยู่ว่าแม่พิมพ์ว่าอั่นน้องเพิ่นโทรมาว่าแม่ แม่เข้ามาหาหนูแหน่เพิ่นว่าแม่นหยังล่ะก็เลยว่าค่าค่ายหนูมันมีอยู่เด้อหนูมีครูบาอาจารย์ เข้ามาหาหนูเพิ่นว่าก็เลยว่า เอ้าก็เลยว่าแม่เออได้แม่สิเข้าไปหาเพิ่นว่ามีแต่คนซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาให้หนูเด้ก่อนเลขสิออกนี่แม่แม่อยากได้โชคก้อนใหญ่ๆแม่ก็เข้ามาเด้อแม่พิมพ์ก็เลยหลวมปากไปว่าเออเดี๋ยวก็ซั่นแม่ก็สิยกไปให้ลังหนึ่งโลดแม่พิมพ์ว่าจังซั่นบาดที่นี่บาดเอาอีหลีไปซื้อไปหามหาพ่ออุทิศก็บ่เห็นเนาะจ้ะไปซื้อของก็เงินอยู่ในกระเป๋าก็บ่มีฮอดใบพันว่าซั่นดอกมีเงินอยู่น้อยๆสี่ห้าร้อยก็เลยได้เบียร์สี่ขวดไปหานางนั่นล่ะจ้ะแม่พิมพ์ก็เลยได้หน่อยเพิ่นว่านั่นล่ะแม่บ่รักษาสัจจะกับหนูเพิ่นว่าแม่พิมพ์ก็เลยได้ซ้ำนั่นก็เลยว่าโอ้ยจะแม่นคักแน่เนาะซ้ำพ่อเบิ่งดวงเขาว่าถ้าพูดอะไรไปแล้วให้รักษาสัจจะแล้วโชคลาภก้อนใหญ่จะเข้ามาบัดนี้พอมาคิดถึงคำน้องเว้าป๊าดขนหัวลุกเอาบ่เป็นหยังค่ะงวดนี้เป็นบทเรียนอีหลางวดหน้าเด้อแม่สิรักษาคำเว้าของแม่กลัวนี่แม่เครียดอยู่บุญบ้านพ่อก็มีแต่ไปเมาก็เลยเป็นประมาณนั้นจ้ะนี่ล่ะพอเลขออกแล้วน้องว่าโอ้ยนี่ล่ะแม่แม่บ่เฮ็ดตามคำแม่เว้าเด้แม่มาฮอดหนูก็ว่าสิท้วงอยู่แต่หนูบ่ท้วงหนูได้เจ็ดสามอยู่ในใบไม้อยู่หน้าบ้านหนูเพิ่นว่านี่ล่ะมีแนวมาบังบ่ให้หนูเว้าให้แม่บ่ให้หนูอันเขียนให้แม่เบิ่งว่าซั่นก็ซั่นแม่ก็เลยสิได้นำหนูพอเลขออกเพิ่นก็เต้นโฮดีใจเพิ่นได้เจ็ดสามแม่พิมพ์ว่าเอ้าคือไปโฮอยู่ผู้เดียวพวกเฮาคือบ่ได้โฮว่าซั่นดอกเขียนให้เฮามาสองหนึ่งหนึ่งสองเขียนหนึ่งสองให้มาเป็นบนเนาะจ้ะเจ็ดหนึ่งสองเขียนมาล่าง สามห้าตัวกันก็สามหกกับห้าแปดก็ซื้อซ้ำน้องเขียนให้นี่แหล้วแม่พิมพ์ก็เลยว่าเนาะจ้ะเนาะวันนี้เลขหลักวิ่งเพิ่นก็ถูกอยู่นั่นแล้วสามมาล่างอยู่จ้ะแต่บนผันมาเจ็ดเฮาก็ไปซัดแต่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยเสียใจอยู่จ้ะก็บ่เป็นหยังน้องเพิ่นว่านี่ล่ะแม่รักษาคำแม่เว้าบ่ได้ ก็เลยมีแนวบังบ่ให้หนูเขียนให้แม่เพิ่นว่า นี่ล่ะจ้ะแม่พิมพ์ก็เลยเสียใจอยู่ดอกก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ งวดหน้าก็ยังมีคือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้สูตรคำนวณเพิ่นก็ให้มาแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวหนูสิพาแม่เอาใหม่เอาคักๆเพิ่นว่า ให้พี่น้องเฮาได้นำคักๆบัดนี้ขอให้รักษาคำเว้าทุกคนเพิ่นว่าจ้ะ นี่เด้อจ้ะสูตรคำนวณ สายวิ่งเงินล้านเนาะจ้ะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกเด้อจ้ะ จับตามองดีๆ สองนี่มาบนมาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าจ้ะ นี่ล่ะจ้ะน้องแม่ค่ะยอดกตัญญูบวกดวงดีบวกคนมีเส้นเด้อจ้ะ ถูกเลขมาเล่นเลขมาห้าหกเจ็ดปีเป็นสิบปีหรือจังใดนี่ล่ะน้องเพิ่นว่าคนชอบเลข ชอบเบอร์ก็ได้เงินนำเลขนำเบอร์นำโชคนำลาภนี่ล่ะจ้ะ บวกกับความกตัญญูเฮ็ดนำครอบครัวเนาะค่ะเนาะก็จะมีวันนี้เพิ่นว่าซื้อตั้งแต่เป็นหางว่าวจนว่าเหลือโตสองโตจ้ะ สูตรคำนวณนั้นเฮ็ดได้เข้าทุกงวดจ้ะ แต่ว่างวดนี้ก็เสียดายอยู่ดอก เจ็ดกับหนึ่ง น้องน้องว่าอย่ามั่นใจกับเจ็ดก็บ่พากันมั่นใจพวกเฮาเห็นคนซื้อเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์กับ เอฟ ซี ก็ซื้อพ่อปานกันจ้ะ เอาบ่เป็นหยังค่ะงวดนี้จังใดก็สิจับตามองเฮาก็รักษาคำเว้าของเฮาทุกคนเด้อค่ะเด้อเฮาสิได้มีโชคมีลาภเป็นเส้นเป็นสายมา เพิ่นว่าก่อนหนูสิให้แม่เอาเหล้าเอาเบียร์มาน่ะมันเป็นน้ำมันจะไหลเข้ามาหาแม่ ไหลเข้ามาหาเฮาเอง แต่ว่าคันเว้าหยังไว้แล้วก็เฮ็ดคือคำเว้าอย่าไปผิดเพิ่นว่าจ้ะเพิ่นมีคู่มีค่ายเนาะค่ะเนาะแต่ว่างวดนี้ก็สิเฮ็ดจังใดน้องให้ได้ก้อนใหญ่ๆได้ล่ะเด้อให้ พ่อกับแม่ให้ เอฟ ซี เฮาให้ได้นำอีหลาทุกคน มีหยังก็บอกกล่าวจังซี่ล่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็บ่เคย บ่เคยแบบนี้นั่นนะ แต่ว่างวดนี้ก็ฮู้และละก็ขอโทษหลายๆจังใดก็ สิเอาให้ได้ก้อนใหญ่ๆให้อีหลาพาเฮ็ดพาทำเด้อลูกเด้อ ให้พี่น้องเฮาได้นำแน่ให้หนุนนำให้ซอย นี่ล่ะจ้ะงวดสิมานี่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกจ้ะอีกประมาณสี่ห้าวันเด้อหนูสิเข้ามาหาแม่เพิ่นว่าหนูสิมา ให้สิมาอันเขียนจับคู่ให้เลยเพิ่นว่าจ้ะเอาจังใดก็อย่าลืมจับตามองนำกันดีๆเด้อค่ะเด้อ
เอ่องวดงวดวันที่ หนึ่งเมษาสิบหกมีอหนึ่งมี หนึ่งมียอ หกหก เลขเลขมาสองบน สูตรนี่นี่เลขเข้ามาหนึ่งกับสองอย่างหนึ่งกับสองแต่ว่าเลขสีอันเลขสีมามาบนคือสองตัวหนึ่งแล้วเด้อนี่เดี๋ยวสีหาเบิ่งให้
ค่ะย้ำให้เลยเด้อค่ะเด้อสองมาบนล้านเปอร์เซ็นต์ละจ้ะ พี่น้องสุขหมานร่ำรวยนำกันทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ